สามภาค แต่ว่าภาคเหนือนี่ไปได้แค่พิษณุโลกนะครับ ก็โดนน้ำท่วมไล่กลับมา ก็น้ำมาอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ปีนี้จะเอาอยู่หรือเปล่า <laughs> อดไม่พูดดีกว่าเรื่องนี้ละเอียดอ่อนเนาะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเครียดกันกลับบ้าน <laughs> ก็อะไรนะครับ ชอบที่ไหนล่ะครับ ที่ไปเดินสายก็ จะไม่ชอบอีสานที่สุด เพราะว่า เพราะว่าไม่ถนัดครับผม I really don't like อีสาน <laughs> เพราะว่าเจอแต่คนรู้จักนะครับอีสานก็เว่ามวนว่าตลอดว่าว่าหยุดว่าหย่อนจะเคลียร์ไปอีสานก็อาหารอร่อยครับ ชอบที่สุดนั่นแหละอีสานครับ แล้วก็ภาคใต้ก็จะเป็นการเดินทางที่ยาวนานมาก แต่ละคลื่นนี่จะห่างกันประมาณร้อยกว่าโลครับผม แล้วก็สนุกดีครับ ภาคใต้ก็จะเป็นอาหารใต้อร่อยครับ แต่ไม่ไม่สู้เท่าที่พ่อทำใช่ไหมครับพ่อ ไหนเขินเขินเขินใหญ่แล้ว
พ่อรู้แล้วว่าปอนินทาพ่อไว้ใน
อ๋อเหรอแล้วในทวิตเตอร์
ป้าเล่าให้ฟังหมดเลย
ไม่เป็นไรครับ ก็นินทานิดนึงพ่อขี้อวดครับพ่อ พ่อบอกว่าน้ำพริกกะปิที่ทำมาคราวนี้อร่อยที่สุดในโลกว่ะ ก็มีโอกาสก็เดี๋ยวให้พ่อทำมาให้กินนะครับ น่าจะทำไหวน้ำพริกกะปิ โขกกันประมาณสามวันก็ไม่พอ ก็เดี๋ยว <laughs> อ่า เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนอาชีพนะ